มาสรุปค่ะนะคะ แต่ละราศีราศีนะคะที่หมอเยาได้มาค่ะ จริงๆว่าจะทำแค่ว่าจะทำเป็นอ่า อ่าเป็นแค่ไม่กี่ราศีเอาราศีที่เด่นๆค่ะนะคะ แต่พอดีเราเคยทำมาแบบนี้นะคะ หมอเยาก็เลยทำจนครบ สิบสอง ราศีเลยค่ะนะคะนะมีราศีอะไรบ้างที่เด่นๆนะคะ ที่หมอเยาได้มานะนะคะ ราศีที่หนึ่งเลยเนี่ยนะคะ ก็จริงๆก็ใกล้เคียงกันนะใกล้เคียงกันค่ะนะคะ ก็จะมีราศีเมถุน ราศีสิงห์ ราศีกุม ราศีกัน ราศีพิจิกนะคะนะให้สุดท้ายจริงๆก็ราศีเมษก็ค่อนข้างดีนะนะคะนะแต่ละราศีราศีนะคะก็ขอบคุณมากนะคะ ทุกคนทุกท่านที่แวะเข้ามาชมนะคะ คลิปของหมอเยานะคะนะไม่ว่าจะเป็นด้านทางไหนไม่ว่าจะเป็นนะคะทาง Facebook นะคะนะทาง Facebook หรืออ่า YouTube หรืออ่า TikTok นะคะก็ขอบคุณมากๆค่ะนะคะ ทุกคนทุกคนนะนะคะนะก็อยากจะให้มีโชคมีลาภทุกคนค่ะนะคะ แต่ก็ยังว่านั่นแหละนะคะ ก็ดูกันไปค่ะนะคะ แต่ละราศีราศีแต่ละราศีมันก็ขึ้นอยู่ที่พื้นดวงค่ะนะคะ วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดนะคะ จังหวัดเกิดด้วยนะคะนะของแต่ละคนละคนค่ะนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะนะที่อุปการะคุณค่ะนะคะนะขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บ